รอเขาจบแค่รอแล้วก็รอตำรวจไปไล่แล้วหนูก็เอาตรงนี้โอเคนะ ถ้าตรงนี้แบบหนูยังเจอตำรวจอีกก็คืออีอย่างวะมากๆแบบคนดวงซวยชิบหายแล้วอะไรอย่างนั้นน่ะ ถามจริง ถาม ถามจริงหนูเคยโชคดีบ้างไหมอะ รู้ตรงคันเดียวก็พอแล้วจักรยานไล่หนูหนูก็หนีไม่พ้นแล้วค่ะคุณตำรวจ ปวดหัว อุ้ยล้อแตกแล้วนี่หว่า ไม่พอขายยาพอดี
เอ่อปลดล็อกให้ก่อนได้ไหม
เฮีย
อุ้ย
โอ้ยหนูหิวข้าวอ่ะหนูหิวข้าว หนูหิวข้าวอ่ะคุณตำรวจ อย่าบอกนะ ออนเก่งๆ <laughs> อะไร อะไร ได้โปรดทิ้งฉันไป ได้โปรดเดินหนี ฉันไป ให้ไกล อย่ากอดฉันไว้เลย อย่าอยู่กับฉันเลยคนที่ลืมความเก่าไม่ได้แบบฉันไม่ อยู่กับฉัน เนินวะเนี่ย จกปูนก่อนกลับไหม แล้วเขาเล่นกันข้างในใช่ปะ เขาเล่นกันข้างใน
น่าสนใจ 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 เนี่ยรอเขาจบ มันต้องอ่านจากข้างไหนวะเนี่ย มันไล่ไทม์ไลน์แล้วหนูงงจัง เอ เอ็ม เอ เอ็ม ตอนนี้คือ เอ เอ็ม โอเค อันนี้เหรอ รอเขาจบ แค่รอแล้วก็รอตำรวจไปไล่แล้วหนูก็เอาตรงนี้ โอเคนะ
ว้าว
ถ้าตรงนี้แบบหนูยังเจอตำรวจอีกก็คือ อีหยังวะมากๆแบบคนดวงซวยชิบหายแล้วอะไรอย่างนั้นน่ะ <laughs> ปวดฉี่ก็ปวด <laughs> หนนพร้อม หนนพร้อมด้วยได้ปะ หนนพร้อมด้วยได้ปะ <laughs> จกเลยจกเลยกดเลยกดเลยเดี๋ยวถนนขอขออีกนิดนึงแบบตำรวจตำรวจกำลังไล่อ่ะ เออเราให้ตำรวจไล่ก่อนกว่าเขาจะขายเสร็จ อืมอืมกว่าเขาจะขายเสร็จ กว่าเขาจะขายเสร็จกว่าเขาจะขายเสร็จ <laughs> โอเคหนึ่งเอายังหรือว่ารอตำรวจไล่ก่อน โอเค ไปแล้ว <laughs> ถ้าเกิดมาหนูก็ซวยอ่ะ ไอ้เหี้ย ถาม ถามจริง ถาม ถามจริงหนูเคยโชคดีบ้างไหมอ่ะ หนูต้องคันเดียวก็พอแล้วจักรยานไล่หนูหนูก็หนีไม่พ้นแล้วค่ะคุณตำรวจ จักรยานไล่หนูวันเดียวหนูก็หนีไม่ได้แล้ว โอ้ my god กูจะไปยังไงวะเนี่ย
ตามรถอยู่
โอ้โห ไม่น่าเลยโอ้นึกว่าจะโอกาสดี เจ๊เจ๊เจ๊ โอ้รถก็ยังไม่ได้ซ่อม ปวดหัว อุ้ยล้อแตกแล้วนี่หว่า ปวดหัว โอ้ปิ้งไก่ คุณตำรวจแค่นี้หนูก็หนีไม่พ้นแล้ว แม่งเอ้ย ไปไปลง
รู้ ไปต่อได้ไหม
ฮะ
ไปต่อได้ไหม
หนูโดนไปกี่ล้อแล้วอ่ะ
โดนไปล้อหนึ่งแล้ว แต่รถหนูพังแล้วอ่ะ
ทำไม เอาจักรยานไล่หนูหนูก็หนีไม่พ้นแล้ว
นะ
ขออย่าหลอกล้อ ไม่พอขายยาพอดี
เอ่อปลดล็อกให้ก่อนได้ไหม
เฮีย
อุ้ย
โอ้ยหนูหิวข้าวอ่ะหนูหิวข้าว หนูหิวข้าวอ่ะคุณตำรวจ อย่าบอกนะ เดี๋ยวนะคุณตำรวจตุยเหรอวะ คุณตำรวจคุณตำรวจแค้นเหรอหรือคุณตำรวจสลบเดี๋ยว คุณตำรวจหายไปไหนอ่ะ อ้ายหนูหิวข้าวหนูหิวข้าวหนูหิวข้าว ต้อง คุณตำรวจ คุณป้าหนูอะ คุณตำรวจหิวข้าวตาย กินข้าวก่อน ตำรวจหิวข้าวตาย ทำไงอะ หนีได้ไหมอะเวลาแบบนี้หนูหนีได้ไหมหนูลงรถไม่ได้ ปวดหัว อะไรวะเนี่ย หนูลงรถได้ไหมอะหนูลงรถไม่ได้โทรศัพท์ก็ไม่ได้ หนูทำอะไรได้บ้างวะ หนูลงรถไม่ได้ลงรถไม่ได้โทรศัพท์ก็ไม่ได้ทำอะไรไม่ ไม่ได้เลย Oh my god รถก็พังเขาก็หิวตำรวจก็ตายสวยแล้วคือหนูกะจะจังหวะแบบที่เขาที่เขากดแล้วแบบก่อนกลาง รถก็ต้องเผาคันนี้ก็ต้องซ่อมหกสิบโลก็ต้องเผา ปูนก็ต้องจ่ายคุกก็ต้องติด ยกยกเคสได้ไหมคะยกอย่างนี้อย่างเนี้ยยกเคสได้ไหมคะ ว่าติดคุกถ้าอย่างเงี้ยถ้าอย่างเงี้ยหนูเท่ากับว่าหนูติดคุกหนูอยู่ตรงนี้นะหนูติดคุกอีกนะ มีเพลงเศร้าๆให้หนูว่าหนูต้องการเพลงเศร้าอะไรเนี่ย ทำอะไรได้บ้างวะ
A few moments later.
แล้วหนูต้องทำไงได้บ้างคะคุณหมอคุณตำรวจจับหนูแล้วคุณตำรวจก็สลบแล้วหนูต้องรออย่างเงี้ยแล้วหนูก็ไม่แล้วหนูก็คือใช้เวลามากกว่าเจลอีกอ่ะ
<laughs> อ่าอ่าอ่าโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวว่าตามให้ว่าตามให้
หนูต้องไม่เจลคุณตำรวจเจลให้หนูเลยนะอันเจลให้หนูเลย
แป๊บนะ คุณตลอครับอ่ามีอ่า ตำรวจเปียกตุยอยู่ที่เอ่อเนินล่างคอกหมูทีนี้ผู้ต้องหา ผู้ต้องหาอยู่ในรถเหมือนโดนเจลไปแล้วห้านาทีกว่าเอ่อรบกวน อ่าโอเคครับได้ครับ ทราบครับขอบคุณครับ เคสที่เรียกมาเป็นตลอเปียกเอ่อน่าจะตายเพราะตีขาดข้าวเพราะฉะนั้นอัวขอชุบหน้างานนะครับ เปียกเอ้ย จะหม้อจะหม้อคนผู้ต้องหาอย่างเดียวแล้วไม่กินข้าวไม่ได้ เข้าใจไหมเปียก
โอ้ <laughs> ข้าวหมด
เออมึงจะหม้อผู้ต้องหาไม่ดูข้าวไม่ได้
หมดตรงไหน
เปี อะไรเนี่ยเขาร้องไห้เนี่ย
โอ้
คุณผู้หญิง
หนูต้อง
โทษครับ
ชื่ออะไรครับ
อยู่ใน
โทษครับ
หนูต้องอยู่ในรถตั้งนานนะหนูไม่ยอมเล
อานนท์เหรอ
ยยกเคสให้หนูเลย
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจับอย่างเดียวเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมปรับอย่างเดียวโอเคไหม
อ๋อ
โอ้ยยังจะปรับหนูอีกอ่ะ
อานนท์
มันต้องปรับอยู่แล้วมันต้องปรับอยู่แล้ว
เออ
เกิดอะไรขึ้นครับเกิดอะไรขึ้นครับ
ปลดล็อกรถก่อนนะปลดล็อกรถก่อน
เกิดอะไรขึ้นครับเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย
ปลดล็อกรถก่อน
ช่วยหนูด้ว
เกิดอะไรขึ้นฮะ
ย
ปลดล็อกรถก่อนนะ
คุณตำรวจไล่จับหนูใช่ไหม
โอ้โหพี่เปียกเป็นคนอย่างนี้เหรอเนี่ยพี่เปียก
ไม่ได้ลวนลามเลย
โอ้พี่เปียกลวนลามประชาชนตายแล้ว
เขาจกปูน ยังล็อกอยู่เลยครับยังล็อกรถอยู่เลย
ตายแล้วไม่เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้มีมีประชาชนใหม่ๆมาผมก็จะบอกว่าตำรวจชื่อเปียกนะระวังให้ดีนะ
พี่โอพี่โอเลี้ยงอย่าเพิ่งไป
ลวนลามนะเนี่ย
เอ้าทำไมไม่มีปูนในตัว
เอ้านั่นดิทำไมหนูไม่มีปูนในตัว ฮะ
อ้าว
ปูนไม่เข้าเหรอ
อย่างนี้มันจะโดนพื้นที่สุ่มเสี่ยงอะดิ
เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยว ปูนไม่เข้าตัวเหรอ
อืม
เอ้าแล้วทำไงอ่ะแต่คุณตำรวจก็เห็นว่าหนูจบไม่ใช่เหรอ
เออคือ หนูเพิ่งเข้าเมืองมาหรือเปล่า หมายถึงว่าเพิ่งเพิ่งจะเข้าตมมาไหม
อืมก็สักพักแล้วนะครับ
เอ่อถ้าเผื่อเข้ามาเพิ่งเข้ามาแบบว่าไม่ได้แบบเพิ่งรีตมอย่างเงี้ยครับต้องรอสักครึ่งชั่วโมงค่อยค่อยมาทำอะครับ
ครึ่งชั่วโมงเลยเหรอ
ใช่ครับเพราะไม่งั้นมันจะแบบว่าคือ ถ้ามีคนจกไปแล้วเราจะไม่รู้อะครับ แล้วมันก็จะโดนพื้นที่สุ่มเสี่ยงอะครับ
เออ เออคือ
เออ เออก็คือ
เออ
เอ่อคือพื้นที่สุ่มเสี่ยงมันจะครึ่งชั่วโมงอะครับ
เออ แล้วแล้วได้กี่บาทครับ
อ่าสักครู่นะ พื้นที่สุ่มเสี่ยงโดนเท่าไหร่อ่ะ
ยา
ปรับปรับครับปรับ สองพันสองพันครับ เอองั้นเดี๋ยวพี่ลดเวลาให้เนาะ
โดนโดนเท่าไหร่นะครับ
ค่าปรับสองพันครับจำคุกครึ่งชั่วโมงแต่เดี๋ยวพี่ลดเวลาให้ครับ ไปเข้าดูหน่อย
แล้วรถก็ต้องซ่อม
ไม่ร้องนะไม่ร้องนะ ไม่ร้องนะครับ ครับ
อะไรของตัวเนี่ย วันอะไรอะวันอะไรของผมอะวันอะไรของหนูวันอะไรของ มาแล้ว พี่กะเพรา ขอบคุณหนึ่งพันบีค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณพี่กะเพราพันบีขอบคุณคุณซิมบาหนึ่งร้อยบีด้วยค่ะ หนูเศร้าอ่ะหนูซวยอ่ะ ชีวิตนี้ซวยกว่านี้ไม่มีอีกแล้วเฮ้ยขอบคุณครับผมหายแล้วหายแล้วหายแล้วหายเลยหายเศร้าแล้วขอบคุณครับขอบคุณพี่กะเพราครับขอบคุณพันบิดนะคะ ขอบคุณพี่กะเพราครับผม หายเลยฟื้นเลยฟื้นเลย ฟื้นเลยค่ะ <laughs> ได้สามพันบิตชีวิตจริงแต่ในไอซีคือขาดทุนย่อยยับมหาศาลเกือบหมื่น